สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคกับพวกเราทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะคะ ดิฉันอาจารย์ทิพย์เลขมงคลค่ะ อาจารย์ทิพย์เลขมงคลนะคะ เป็นผู้ช่วยอาจารย์ต่ายอยู่ที่ชมรมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์นะคะ และเป็นผู้ช่วยอาจารย์ต่ายอยู่ที่ ชมรมโหราโพธิญาณนะคะ ตั้งอยู่ถนนเพชรเกษม 77 นะคะ และเป็นที่ปรึกษาด้านมือถือแห่งหนึ่งนะคะ
น้ำผึ้งใหม่หมด
ย่านสมุทรปราการ และ สีฟ้านะคะ เครือข่ายสีฟ้านะคะ ทั่วกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ ก็ใครต้องการอยากทราบว่าวันนี้อาจารย์ทิพย์อยู่ไหนก็โทรกิ้งก้างกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่หมายเลข 0996656426 นะคะ ID Line ทิพย์789789 นะคะ นี่ค่ะ ค่ะ และ อาจารย์ทิพย์ก็มีเรื่องราวดีๆจะมาบอกนะคะ เกี่ยวกับ ช่วงนี้ อาจารย์ต่ายมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ เกี่ยวกับ ปฏิทินหวยนะคะ ที่ แฟนคลับทุกๆคน เฝ้ารอกันมานานนะคะนี่ด้านนี้เลยนะคะปฏิทินหวยนะคะ ค่ะ ตลอดทั้งปีนะคะ
งาน
ผลงานของอาจารย์ต่ายนะคะนี่ค่ะ
งวดที่แล้ว
เมื่อที่แล้ว
17 มกรา
17 มกรานะคะ เห็นไหมคะ
เลขที่ออก 95
เลขที่ออก 95 นะคะ
และ 5115
5115
3 ตัวล่าง 935
3 ตัวล่าง 935 นะคะ
ค่ะ
ค่ะ นี่นะคะ และทีนี้ เรียกแฟนคลับเรียกร้องอาจารย์ต่ายมาเยอะเลยนะคะว่า
10 เลข
เนี่ยอาจารย์ สั่งทำผลิต 50 เล่มนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ราคา 2,999 บาทนะคะ อาจารย์ต่ายจะแถม หินออกซิเดียนนะคะ มีปีเสียด้วย ซึ่งคุ้มมาก แถมอันนี้เส้นหนึ่ง
1,650
1,650 บาทนะคะ ค่ะ อันนี้ได้ฟรีๆเลยนะคะ 2,999 บาท รวม หินเส้นนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เท่ากับคุ้ม หารเฉลี่ยต่อเดือนต่อปีเนี่ยนะคะ งวดละ124 บาท ประมาณนี้ มีทั้งหมด 24 หรือ 25 งวดเนี่ยนะคะ 24 งวดนะคะค่ะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่ออาจารย์ต่ายได้เลยนะคะ ปฏิทินหวยมาแล้วจ้ะ ปฏิทินนำโชค โชคลาภนี่นะคะ หมายเลข 090 928 2626 นะคะ ID Line 635915 ติดต่ออาจารย์ต่ายได้เลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ 50 เล่มเท่านั้นนะคะ ขอให้ แฟนคลับ FC อาจารย์ต่ายอาจารย์ทิพย์นะคะ ทุกๆท่านหรือว่าใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ ก็รีบติดต่ออาจารย์ต่ายด่วนเลยนะจ๊ะ หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ มีจำนวนจำกัดจ้านะคะ ค่ะ ทีนี้ใส่ หินอาจารย์ต่ายนะคะ เสริมมงคลเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนเบอร์กับอาจารย์ทิพย์นะคะแล้วก็แผ่นดวงของอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวนะคะเป็นที่ฮือฮากันมากเลยตอนนี้นะคะ อาจารย์ทิพย์แนะนำอยากให้เช่า2แผ่นเลยนะคะติดตัว1แผ่นแล้วก็บูชาที่บ้านอีก1แผ่นนะคะ ก็คือทำตามที่อาจารย์เตี๋ยวแนะนำนะคะสวดมนต์นะคะ ติดต่ออาจารย์เตี๋ยวได้เลยนะจ๊ะที่หมายเลข 0885852426 นะคะ นี่ค่ะ ติดต่ออาจารย์ก๋วยเตี๋ยวนะคะแผ่นดวงของอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวนะคะอาจารย์ทิพย์แนะนำให้เช่า2แผ่นเลยนะคะ ติดพกติดกระเป๋าสตางค์1แผ่นนะคะแล้วก็ บูชาไว้ที่บ้านที่โต๊ะหมู่บูชาหรือที่หิ้งพระ1แผ่นนะคะ ค่ะติดต่ออาจารย์ก๋วยเตี๋ยวและ add ไลน์ได้เลยนะคะ ไลน์อาจารย์ก๋วยเตี๋ยว W9764 นะคะหมายเลขอาจารย์ก๋วยเตี๋ยว 0885852426 นะจ๊ะค่ะ ค่ะวันนี้อาจารย์ทิพย์มีเรื่องราวดีๆมาบอกนะคะ ก็ อาจารย์ทิพย์อยากจะแนะนำว่าถ้าใครแบบได้มีโชคมีลาภแล้วนะคะก็ทำบุญไป เสริมหินมงคลกับอาจารย์ต่ายเปลี่ยนเบอร์กับอาจารย์ทิพย์ไม่ว่าจะทำอันไหนก่อนอันไหนหลังก็ได้นะคะ ก็มีแฟน FC นะคะหลายท่าน ที่เป็นแฟนคลับ ในทีมงานของอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์เนี่ยนะคะก็ได้มีโชคมีลาภขึ้นมานะคะแล้วก็ได้โอนทำบุญมาโอนไป ให้กับทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ได้เลยนะคะทุกอาจารย์นะคะค่ะก็ แต่ให้โอนไปที่อาจารย์ต่ายหรืออาจารย์ก๋วยเตี๋ยวเลยดีกว่านะคะเพราะว่าจะมีรายละเอียดต่างๆนะคะบางทีอาจารย์ทิพย์ไม่ค่อยทราบนะคะก็ติดต่ออาจารย์ต่ายหรืออาจารย์ก๋วยเตี๋ยวได้เลยนะคะ ทางทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์พร้อมเป็นสะพานบุญให้กับ FC และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะค่ะวันนี้มีเรื่องราวดีๆนะคะมีเลขมงคล
มัวแต่เล่นโทรศัพท์
เป็นตัวอย่างนะคะ
ไม่มีมองหางตาด้วย
นี่ค่ะ หมายเลข 1946239 นะคะ หมายเลขอันนี้ก็เป็น เก่งเด่นดังนะคะแล้วก็เงินทองไหลมาเทมานะคะ และแข่งขันอะไรก็ชนะนะจ๊ะค่ะ ก็เบอร์นี้ก็เป็นเบอร์ของแฟนคลับ ของอาจารย์ทิพย์นะคะ เปลี่ยนมาแล้วประมาณปีหนึ่งนะคะ รู้สึกว่า ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและโชคลาภนะคะ ตอนนี้ก็คือ จะเพิ่มอีกหนึ่งเบอร์ละนะคะ อาจารย์ทิพย์ก็ขอขอบคุณด้วยนะคะ ใช้เลขมงคลนะคะตอนนี้ก็ถ้าใครอยากได้โชคลาภเพิ่มก็เข้ามาซื้อปฏิทินหวยนะคะ มาบูชาปฏิทินหวยของอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ได้เลยนะจ๊ะ ประกอบกับการเปลี่ยนเบอร์ไปด้วยนะคะ มีอะไรเสริมช่วงนี้นะคะ ต้องอาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ล้วนๆช่วยแล้วกันนะคะนี่ค่ะ ส่วนเบอร์เสียนะคะ849 9870 เบอร์นี้เนี่ย คนใช้นะคะก็ใช้มาประมาณ เกือบ8 ปีนะคะ ใช้มาเนี่ย นานยิ่งนานยิ่งทำให้เสียเงินก้อนใหญ่นะคะแล้วก็เงินที่หาได้ก็เก็บไม่ค่อยอยู่มีคนช่วยใช้เยอะเลยนะจ๊ะ แล้วก็เขาจะเกิดเรื่องคดีความอยู่บ่อยครั้งด้วยนะคะ ค่ะเจ้าของเบอร์นี้เป็นคนจิตใจดีนะคะแล้วก็ชอบทำบุญนะคะแต่ว่าการที่ใช้เบอร์เสียเนี่ยพอใช้เบอร์เสียไปนานๆปุ๊บเนี่ยก็ทำให้การเงินน่ะที่ได้นะคะที่ได้เนี่ยก็คือมันจะต้อง อยู่เต็มเม็ดเต็มหน่วยใช่ไหมมันก็กลายเป็นว่าต้องรั่วไหลไปนะคะแต่บางท่านเนี่ยมีเงินเยอะแล้วนะคะเขาบอกว่าฉันใช้เบอร์นี้ฉันไม่เห็นจะเป็นไรเลยคือถ้าย้อนอดีตไปได้เนี่ยคุณลองดูนะคะว่าการถ้าจะไม่ใช้เบอร์นี้นะเงินคุณจะเหลือเยอะจริงๆนะคะ ก็อาจารย์ทิพย์แนะนำให้เขาเปลี่ยน ก็ เพิ่งเริ่มเปลี่ยนนะคะตอนนี้เพิ่งเริ่มเปลี่ยนเดี๋ยว ส่งผล อย่างไรนะคะ จะ มาบอกท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านนะคะว่าเปลี่ยนไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะก็จะมีประสบการณ์นี่แหละค่ะเล็กๆน้อยๆมาบอกนะคะเลขเสียก็คือ84นะคะ84คือคู่วิวาทะนะคะอาจจะเกี่ยวกับคดีความหรือว่าเกี่ยวกับคำพูดคำจาของตัวเองซึ่งแบบบางครั้งเราพูดดีแล้วแต่ คนอื่นฟังอาจจะดูไม่ดีนะคะหรือว่าบางทีบางครั้งพลั้งเผลอพูดจาแรงๆออกไปนะคะก็มีได้หลายสาเหตุแล้วเกี่ยวกับการเงินเนี่ยการเงินก็รั่วไหลนะคะ ค่ะส่วน70นี่ก็เกี่ยวกับสุขภาพนะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ปวดหลังปวดเอวนะคะอาจจะเป็นพวกโรคกระดูกต่างๆนะคะและ ส่งผลเรื่องการเงินด้วยนะคะการเงินและความรัก บางท่านมีเงินเยอะอยู่ก็อาจจะไม่คิดหรอกว่า เบอร์เนี้ยมันจะเกี่ยวหรือไงใช่ไหม ต้องลองดูเพราะว่าท่านใช้เบอร์เสียมานานนะคะ ลูกค้าท่านนี้เพิ่งเปลี่ยนไปนะคะ เดี๋ยวจะส่งข่าวมาบอกนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะตอนนี้เขาก็เริ่มเชื่อละแล้วรู้สึกว่า ใช้แล้วก็ มันก็ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะคะค่ะ ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะและ แฟนคลับ ของบ้านดาวนำโชคทุกๆท่านนะคะที่เพิ่งจะติดตามช่องรายการของอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ ถ้าเกิดเปิดเจอแล้วเนี่ยถ้าใครมีรหัสนี้นะคะไม่ว่าจะมีคู่ไหนจะ48หรือ84หรือจะ70หรือ07นะคะ อาจารย์ทิพย์ วิงวอนขอเลยนะคะ ให้เปลี่ยนด่วนเลยนะคะค่ะ นี่นะคะ ดูตัวอย่างได้เลยค่ะ แคปหน้าจอไว้นะคะ ค่ะ อันนี้ขอวางก่อนนะคะ ค่ะแล้ว อาจารย์ทิพย์ก็อยากจะแนะนำเพิ่มนะคะถ้าใคร ไม่ว่าจะ บูชาหินอาจารย์ต่ายแล้วบูชาแผ่นดวงอาจารย์ก๋วยเตี๋ยว และที่สำคัญมาใหม่คือปฏิทินหวยนะคะ ปฏิทินโชคลาภของอาจารย์ต่ายนะคะ50เล่มหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะค่ะก็ขอให้ติดต่ออาจารย์ต่ายมาได้เลยนะคะ ค่ะไม่ว่าจะเน้นโชคลาภหรืออะไรต่างๆนะคะ เราก็ วินาทีนี้ ต้องอาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ล้วนๆเลยนะคะอาจารย์ก็อยากจะแนะนำให้ทำดวงพิชัยกับอาจารย์นัทนะคะ เพื่อจะได้อาจารย์นัทก็จะติดต่อมาหาอาจารย์นัทว่าทำดวงพิชัยทำแบบไหนอย่างไรนะคะก็ให้ติดต่ออาจารย์นัทได้เลยนะคะอาจารย์นัทพลิกชะตานะคะ ที่หมายเลข 063 649 6566 นะคะ ID Line 0954691499 นะคะค่ะสอบถามอาจารย์นัทได้เลยนะคะว่าทำดวงพิชัยเนี่ย ราคาเท่าไหร่นะคะค่ะ ทำแล้วก็อาจารย์นัทเขาจะมีวิธีการว่าจะต้องทำแบบไหนนะคะจะต้องทำอย่างไรนะคะติดต่ออาจารย์นัทได้เลยค่ะ ค่ะ และ ถ้าใครอยากจะดูดวงนะคะดูดวงหรือว่าจะ ดูว่าจะเปลี่ยนงานจะย้ายงานหรือว่าจะ เริ่มดำเนินการอันไหนดีจะออกจากงานดีไหมหรือจะไปทำงานที่ใหม่ดีไม่ดีนะคะก็ ถามอาจารย์ เชนเชตวันนะคะหรือจะอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวก็ได้หรือจะอาจารย์โอ๊ตโหนฝั่งธนหรืออาจารย์นัทนะคะได้ทุกท่านเลยนะคะค่ะถ้าอยากติดต่ออาจารย์เชนนะคะ ที่หมายเลข
สรุปยอดวิดีโอพร้อมชื่อที่อยู่
082 923 9269 นะคะ ID Line 441 441 QYRMX นะคะนี่ค่ะ ติดต่ออาจารย์เชนเชตวันได้เลยนะจ๊ะค่ะ อยากจะดูฤกษ์นะคะอยากจะดูฤกษ์หรืออยากจะ เปิดร้านใหม่อยากจะบวงสรวงกิจการอะไรต่างๆนะคะหรือว่าจะออกรถใหม่นะคะหรือจะ บวงสรวง กิจการที่ทำอยู่หรือกิจการใหม่นะคะหรือจะกิจการที่ดีอยู่แล้วจะเสริมให้ดียิ่งขึ้นนะคะก็ติดต่ออาจารย์โอ๊ตโหรฝั่งธนได้เลยนะคะ ค่ะที่หมายเลข 081 617 4588 นะคะ ID Line Judobjj นะคะติดต่ออาจารย์โอ๊ตโหรฝั่งธนได้เลยค่ะ ว่าจะดูฤกษ์ดูยามเปิดกิจการใหม่หรือจะคลอดบุตรหรือจะบวงสรวงกิจการที่ดีอยู่แล้วนะคะ ให้เสริมดวงให้ดียิ่งขึ้นนะคะติดต่ออาจารย์โอ๊ตได้เลยนะคะค่ะจะดูฤกษ์ดูยามอะไรต่างๆถามได้เลยค่ะแล้วอาจารย์โอ๊ตจะดูอย่างละเอียดด้วยนะคะ ว่าจะต้องใช้ฤกษ์ไหนอาชีพไหนนะคะจะต้องใช้ฤกษ์อะไรนะคะอาชีพ ไม่ว่าจะอย่างทำเสริมสวยอย่างเงี้ยอาชีพฤกษ์ก็ต้องเป็นฤกษ์อีกฤกษ์หนึ่งนะคะ จะเปิดเต็นท์รถก็อีกฤกษ์หนึ่งนะคะจะเปิดผับเปิดบาร์ก็ต้องมีอีกฤกษ์หนึ่งนะคะ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ย สนใจ ว่าอยากจะดูฤกษ์ดูยามหรืออยากจะ ทำยังไงให้ชีวิตดีขึ้นให้เสริมดวงยังไงให้ดีขึ้นนะคะ ตามลำดับเลยนะคะว่าถ้าพร้อมนะคะพร้อมแบบไหน ก็สะดวกแบบไหนก็ไปตามขั้นตอนของท่านได้เลยนะคะชอบแบบ สะดวกอยากจะ บูชาปฏิทินหวยก่อนนะคะปฏิทินโชคลาภก่อนหรือว่าจะ เสริมหินมงคลนะคะ หรือจะเปลี่ยนเบอร์ก่อนนะคะคือ แต่ของอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวสามารถที่จะแบบ ไม่ว่าจะเปลี่ยนเบอร์หรือว่า จะบูชาหินบูชาโชคลาภนะคะปฏิทินโชคลาภก็สามารถเช่าแผ่นดวงอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวได้เลยนะคะอาจารย์ทิพย์แนะนำให้เช่า2แผ่นนะคะพกติดตัว1แผ่นนะคะแล้วก็บูชาที่บ้านอีก1แผ่นค่ะค่ะ และเรื่องบุญนะคะเรื่องบุญที่ว่าอาจารย์ต่าย หรืออาจารย์เตี๋ยวเนี่ยนะคะจะทำบุญอะไรต่างๆนะคะก็ติดต่ออาจารย์ต่ายอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวได้เลยนะคะเรื่องบุญนะคะว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรนะคะไม่ว่าถ้าท่านผู้ชมที่เป็นแฟนคลับ ของบ้านดาวนำโชคหรือ เป็นแฟนคลับของอาจารย์ทิพย์ยังไม่เคยติดตามในช่องรายการของอาจารย์ต่ายนี้นะคะก็ถ้าติดตามแล้วอาจารย์ทิพย์แนะนำนะคะ อยากให้ถ้าใครสนใจอยากจะเรียนนะคะอยากจะเรียนหมอดูเพื่อเป็นวิชาเป็นอาชีพเสริมเป็นงานอดิเรกนะคะเป็นอาชีพเสริมที่ว่าในช่วงที่ว่าเกิดวิกฤตการณ์โควิดอย่างเงี้ย เราจะทำยังไงนะคะเราจะหาอาชีพเสริมอะไรนะคะอาจารย์ทิพย์แนะนำว่าตอนนี้ถ้าเรามีเวลาว่างๆแล้วก็หมั่นมาเรียนศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับวิชาหมอดูนะคะจะมีหลายศาสตร์เลยก็อาจารย์อยากให้ติดต่ออาจารย์ต่ายและอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวได้เลยนะคะ ติดต่ออาจารย์ต่ายนะคะ ไม่ว่าจะเรียนไม่ว่าจะทำบุญไม่ว่าจะ บูชาปฏิทินโชคลาภนะคะหรือว่าบูชาหินมงคลการเรียนอะไรต่างๆก็ติดต่อที่อาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ได้เลยนะคะที่หมายเลข 0909282626 นะคะ ID Line 635915 ค่ะนี่นะคะ ก็ติดต่ออาจารย์ต่ายได้เลยนะคะ หรืออาจารย์ก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ตั้งที่
ที่หมายเลข
แบบย่อแบบย่อแต่ถ้า
088 585 2426 นะคะ ID Line W9764 นะคะ นี่ค่ะติดต่ออาจารย์ก๋วยเตี๋ยวหรืออาจารย์ต่ายได้เลยนะคะไม่ว่าจะเรียนหรือจะทำบุญนะคะ ก็ติดต่อในทางทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ได้เลยนะคะ
เหมือนกัน
ค่ะและถ้าเกี่ยวกับเรื่องเบอร์โทรศัพท์นะคะของอาจารย์ทิพย์นะคะ ที่หมายเลข 0996656426 นะคะ ID Line ทิพย์789789 นะคะค่ะถ้าใครอยากทราบว่าอาจารย์ทิพย์อยู่ที่ไหนนะคะโทรกิ้งกลางเข้ามาได้เลยนะคะว่าอยู่ที่ไหนที่ไหนนะคะแล้วก็ สนใจถ้าอยากจะเรียนอยากจะ
แล้วก็
บูชาปฏิทินนะคะหรือจะ
6 โมง
ทำบุญต่างๆนะคะไม่ว่าจะเรียนติดต่ออาจารย์ต่ายอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวได้เลยนะจ๊ะค่ะ อาจารย์ก็อยากจะฝากรบกวนนะคะ
ได้ครับ2 ทุ่ม
ช่วยเป็นกำลังใจให้กับทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ทุกๆท่านนะคะช่วยกดไลค์นะคะกดแชร์ กดติดตามที่มีระฆัง2ขีดนะคะ กดแชร์เนี่ยขอให้แบบ ถ้าบางคนทำไม่เป็นเนี่ยนะคะก็ฝากบอกเพื่อนๆให้ช่วยกดที่มีระฆัง2ขีดให้ด้วยนะคะแล้วกดไลค์นะคะแล้วก็กดติดตามแล้วก็สะกิดคนข้างๆด้วยนะคะว่าจะมาดู
กินแล้ว
รายการบ้านดาวนำโชคของอาจารย์ต่ายทุกคลิปทุกคลิปมีประโยชน์ให้ความรู้นะคะดูแล้วเฮงๆปังๆทุกท่านทุกท่านเลยนะคะค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ